เมื่อติดโควิด -19 แล้วจะทำยังไงถึงจะได้รับการรักษาไปฟังกันค่ะ หากว่าเราติดโควิด -19 นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องประเมินอาการของเราก่อนว่าเราเป็นผู้ป่วยกลุ่มไหน กลุ่มสีเขียว สีเหลือง หรือว่าสีแดง ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวก็คือยังไม่มีอาการนะคะ แบบนี้เนี่ยให้ไปดูขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ home isolation แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเราจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ ก็คือแยกอธิบายตามช่องทางที่ไปตรวจมา ถ้าหากว่าเราไปตรวจตามช่องทางนี้เนี่ยจะมีวิธีไหนหรือว่าจะทำยังไงถึงจะเอาชื่อเข้าสู่ระบบ home isolation ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองหรือว่าเป็นกลุ่มสีแดง แบบนี้นะคะให้ไปดูขั้นตอนการหาเตียงค่ะ ว่าจะมีช่องทางไหนบ้างถึงจะได้รับเตียง
งั้นเรามาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง อย่างเช่นมีเพียงน้ำมูกหรือว่าไอเพียงเท่านั้นนะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะจัดให้เข้าสู่ระบบ home isolation หรือว่าการแยกรักษาตัวที่บ้านนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วใครนะที่จะเหมาะสมสำหรับการรักษาตัวแบบ home isolation อย่างแรกเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าต้องมีอาการไม่รุนแรง อย่างที่2เลยก็คืออายุไม่มากค่ะ ต่ำกว่า 60 ปี แล้วก็จะต้องไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ แล้วก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวในการรักษาตัวเองที่บ้าน และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการตรวจยืนยันผลแบบวิธี RT-PCR ค่ะ
วิธีการเข้าสู่ระบบ home isolation นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ กรณีที่เราไปตรวจเชิงรุกแบบ Antigen Test ที่ทางสปสช.เขาตรวจให้กับเราฟรี หรือว่าบางคนนะคะไปตรวจเชิงรุกกับรถพระราชทาน ถ้าหากว่าเราติดเชื้อโควิด -19 เราก็จะมีชื่ออยู่ในระบบทันที ไม่ต้องทำอะไรต่อนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะโทรติดต่อกลับไปภายใน 24-48 ชั่วโมง โทรไปแจ้งให้เราแยกรักษาตัวที่บ้าน แล้วก็จะนำชื่อเราเข้าสู่ระบบ home isolation ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการจัดส่งทั้งยาปลอดวัดไข้ รวมถึงมีการจัดส่งเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วด้วย แล้วก็มีการจัดส่งอาหารถึง 3 มื้อนะคะ ไปให้ถึงที่บ้านเลย แพทย์ก็จะมีการดูแลใกล้ชิดผ่านระบบวิดีโอคอลถึงวันละ 2 ครั้งค่ะ เอ๊ะถ้าเกิดว่ารอนานไม่มีใครโทรมาสักทีนะคะ แบบนี้เนี่ยก็ให้กดไปที่ 1330 ต่อ 14 ค่ะ
ถ้าหากว่าเราไปตรวจตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยโทรกลับมาบอกว่าเราพบเชื้อติดเชื้อโควิด -19 นะ ให้เราติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่เราไปตรวจนะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอเข้าสู่ระบบ home isolation ค่ะ
ตอนนี้นะคะหลายโรงพยาบาลก็มีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาค่ะ ชื่อว่ากลุ่มไลน์ Home Isolate ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีทั้งแพทย์แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 พูดคุยกันแบบใกล้ชิด ถ้าผู้ป่วยคนไหนนะคะ มีอาการรุนแรงขึ้น ก็สามารถแจ้งทางโรงพยาบาลได้เลยค่ะ ทางโรงพยาบาลเองนะคะ ก็จะมีการจัดส่งรถพยาบาล มารับผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปรักษาทันทีค่ะ
หรือในกรณีที่เราซื้อชุดตรวจแบบ Rapid Antigen Test มาตรวจแล้วผลเป็นบวก ถ้าไม่มีอาการหรือว่าอาการเล็กน้อย อธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าสามารถแยกกักตัวเพื่อเข้าสู่ระบบ home isolation ได้เลย ไม่ต้องไปตรวจด้วย RT-PCR ซ้ำ แต่ถ้าหากว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวย จะต้องเข้าสู่ระบบ community isolation ต้องตรวจด้วย RT-PCR ซ้ำอีกครั้ง สำหรับวิธีการเข้าสู่ระบบ home isolation โทรไปที่ 1330 แล้วกด 14 เพื่อแจ้งสปสช.นะคะ ว่าเราต้องการเข้าสู่ระบบ Home Isolation ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะก็จะนำชื่อของเราเข้าสู่ระบบ Home Isolation หรือว่า Community Isolation ค่ะ ภายใต้การดูแลของคลินิกชุมชนอบอุ่น ซึ่งคลินิกนี้นะคะก็จะมีการติดต่อไปยังผู้ป่วยภายใน 48 ชั่วโมงค่ะ
ถ้าหากว่าโทรแล้วโทรเล่าไม่มีใครรับสายเลยแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยสปสช.เขาก็เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ ก็คือสามารถสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ Home Isolation สามารถลงได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นคนไทย คนต่างชาติ หรือว่าแรงงานต่างด้าวค่ะ
และผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการเข้าสู่ระบบ Home Isolation ค่ะ ก็คือการทำ Home Isolation ร่วมกับทีมคอมโควิด แล้วทีมคอมโควิดคืออะไร ก็คือทีมเอกชนที่ทำงานร่วมกับสปสช.นะคะ ในการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีการรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน วิธีการเข้าร่วมนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ สามารถทำตามหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
หากว่าเรารักษาตัวแบบ Home Isolation ครบ 14 วัน แล้วก็ทีมแพทย์ก็ทำการประเมินแล้วนะคะ ว่าเราไม่มีอาการอะไรแล้ว แบบนี้นะคะเราสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ที่บ้านค่ะ เราไม่สามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้อีก แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าเรายังสามารถรับเชื้อจากคนอื่นได้อีก คืออย่าคิดนะคะว่าติดเชื้อโควิด -19 แล้วจะไม่ติดเชื้ออีก ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราหายแล้วก็ควรที่จะป้องกันตนเองตลอดเวลาค่ะ
กลุ่มถัดมานะคะเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองค่ะ กลุ่มนี้นะคะผู้ป่วยจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยแล้วก็หายใจเร็ว ส่วนกลุ่มที่เข้าขั้นวิกฤตหรือว่าผู้ป่วยกลุ่มสีแดงนะคะ ก็จะมีอาการหายใจลำบาก ถ้าเกิดว่าเอ็กซเรย์ปอดขึ้นมานะคะ จะพบว่าปอดเนี่ยติดเชื้ออย่างรุนแรงค่ะ
ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะให้รีบลงทะเบียนนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบกลางให้เร็วที่สุด เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะช่วยในการประสานหาเตียงให้ โดยทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ย้ำนะคะว่าทำตามทุกขั้นตอน แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมีผลการตรวจแบบ RT-PCR มาแล้วเท่านั้นนะคะ
ขั้นตอนที่1นะคะให้กดไปที่ 1668 แล้วกด 1 ค่ะ เพื่อแจ้งข้อมูลให้กรมการแพทย์ช่วยหาเตียง ถ้าเกิดโทรไปแล้วนะคะ โทรไม่ติดให้แอดไลน์ไปเลยค่ะ @1668.reg กรอกข้อมูลลงทะเบียนเพื่อหาเตียงค่ะ
หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รับรหัสประจำตัว 5 หลักค่ะ เพื่อยืนยันข้อมูลผู้ป่วยในทุกช่องทางการติดต่อ หลายคนนะคะจะเข้าใจว่าลงทะเบียนปุ๊บได้รับรหัส 5 หลักปั๊บแปลว่าได้เตียงเลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ รหัส 5 หลักนี้นะคะ เป็นรหัสคนไข้ในการประสานหาเตียงนั่นเองค่ะ
ถ้ามีอาการรุนแรงเข้าขั้นวิกฤตหรือว่ากลุ่มสีแดงนะคะ ให้ติดต่อไปที่สายด่วน 1669 ได้ทันทีเลยค่ะ
ขั้นตอนที่2นะคะ ติดต่อไปยังสปสช.กด
ที่ 1330
แล้วกด0เพื่อแจ้งข้อมูล ถ้าโทรไปแล้วไม่มีใครรับให้แอดไลน์ไปเลยค่ะ @สบายดีบอทเพื่อที่จะลงทะเบียนรอเตียงกับทางสปสช.อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และขั้นตอนที่3นะคะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลยังมีอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการหาเตียงค่ะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ให้แอดไลน์ไปเลยค่ะ @bkk covid-19 connect จากนั้นนะคะให้ใส่ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนตัวรวมถึงใส่ที่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแนบผลตรวจ RT-PCR ไปด้วยนะคะ
เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แคปหน้าจอสุดท้าย หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทัก inbox เข้าไปยังเพจเราต้องรอด เพื่อให้เพจนี้นะคะ ช่วยทำการประสานหาเตียงให้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะต้อง add ไลน์แล้วก็ลงทะเบียนก่อนถึงจะทักไปหาเพจได้
สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ให้ประสานไปยังสาธารณสุขจังหวัดตามเลขที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวหรือว่ากลุ่มสีเหลืองอ่อน ต้องการที่จะกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิด ก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแค่ add ไลน์ @backhome ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยทำการประสานไปยังจังหวัดบ้านเกิดของเรา เพื่อช่วยหาเตียง แล้วก็จะมีรถรับส่งส่งตรงไปถึงบ้านเกิดเราด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะสรุปได้ว่าหากเราใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit แล้วผลเป็นบวก ถ้าไม่มีอาการหรือว่าอาการเล็กน้อย ให้กักตัวดูแลตัวเองที่บ้าน แล้วก็เข้าสู่ระบบ Home Isolation ได้ทันที ไม่ต้องไปตรวจด้วย RT-PCR ซ้ำ แต่ว่าคนที่อยู่บ้านไม่ได้ เพราะว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวย จะต้องดูแลรักษาตัวที่ชุมชน หรือว่ากรณีที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ต้องตรวจด้วย RT-PCR ซ้ำ ส่วนผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองหรือว่ากลุ่มสีแดง จะต้องมีการตรวจแบบ RT-PCR ก่อน ถึงจะลงทะเบียนหาเตียงได้ค่ะ